มันจะมีภารกิจที่เขาแอบทำไปด้วยนะ
เรียบร้อยเจ
สร้างสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยเป็นกำแพงอ่ะกำแพงใหญ่ หัวใหญ่ขนาด
ฉันใช้หิน
ประมาณแบบ
ฉันใช้หินทะเลทราย เจ
เอ๊ะ
ดูเด็กแอบออกกรง
ฉันต้องใช้หินทะเลทราย
เอาดิเอาดิเอาเขียว
เจอแล้วเจอแล้วหินทะเล
ออกได้ด้วย
เจนอนก่อนไหมมันมืดแล้วอะนอนก่อน
ออกมาทำไมไม่ได้เปิดให้ออกมานั่นน่ะ
เออ
หื
หินทะเล
ที่เขาสร้างเสาตรงนี้ไว้คือความสูงนะความสูงประมาณ
จะไปไหน ชาเขียวจะไปไหนลูกหื ไปบินไปหาพ่อดิไป นู่นบินไปเลย
1 2 3
แหม เดี๋ยวนี้กรงต้องล็อกแล้วมั้ง
ความสูงประมาณ เราต้องเป็นของ
นอนแล้ว
เปิดออกได้เองด้วย ไปหาพ่อดิ ไปเลยบินเลยไป เอาเลยหนึ่ง
เจมีบล็อกทะเลทราย
สองสามโอ้
เองใช้เครื่องนั้นดิ เองใช้เครื่องนั้นดิ
นี่เหรอ
เออ เออใช่
เออ ยืน
ยาวเลย
ชาเขียว อยู่ไหน
เดี๋ยวเขาจะขุดหาประตูทางออกเองนะ
ทำอะไรอ่ะ อืม
ใช่เดี๋ยว
หายไปไหนละ จะบอกมันจะมุดหลับเหรอ
เดี๋ยวเขาจะขุดบล็อกนะเพื่อเป็นทางออกตรงเนี้ย
เฮ้ย
ลงมาเร็ว ลงไหม
ทางออกอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น
ไม่เชื่อ
เฮ้ยเด็กน้อยแอบออกกรง ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะตกแต่ง
แต่ฉันต้องเป็นคนสร้างใช่ไหมเนี่ย
ขึ้นเร็วขึ้น
นี่เป็นคนสร้างกรอบสี่เหลี่ยมมันไอ้
ชาเขียวขึ้น
ขึ้นเลย
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
โอเค
เออเก่
สร้างไป
ง
แล้วเขาจะเป็นคนทำให้
บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบายครับ